สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนำของ นายประจักษ์ประสงค์สุข เกษตรจังหวัดสระแก้ว ร่วมเปิดงาน Durian and Eastern Fruit Fest เทศกาลทุเรียนและผลไม้ภาคตะวันออก นำผลไม้และผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดสระแก้วร่วมจำหน่ายภายในงาน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนสวนมะม่วงกอนุกูล พร้อมเก็บเกี่ยวมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วปิดฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมการติดตามผลการดำเนินโครงการ ตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ คัดเลือกแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อคัดเลือกแปลงใหญ่ที่มีผลงานดีเด่น เพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นการกระตุ้นการพัฒนาของแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ร่วมหารือแนวทางการสร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนาสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพสาขาเกษตรกรรม ระหว่าง เอ เอฟ ซี ซี กับสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว จัดอบรมถ่ายทอดความรู้การปลูกพืชผักในโรงเรือน ในกิจกรรมพัฒนาประธานศูนย์เครือข่ายภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
สรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ จัดกิจกรรมอบรมพนักงานแจงนับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ จัดเก็บข้อมูล ภายใต้โครงการสำมะโนเกษตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเมืองจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งมีความประสงค์ขอศึกษาดูงาน ณ สวนส้มโอนายปรีชาเศรษฐโภคิน หมู่สี่ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว ดำเนินการจัดกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มันสำปะหลัง ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าแยกอำเภอเมืองสระแก้ว ต้อนรับคณะทำงานติดตามผลการดำเนินงาน โครงการตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดสระแก้ว และกลุ่มจังหวัด ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรนาข้าวบ้านหนองเตียนหมู่สี่ตำบลท่าแยก และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปุ๋ยมูลไส้เดือนเพื่อนดิน ณ หมู่หก ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว เข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานแปลงใหญ่อ้อย ตำบลสระขวัญ ในการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านอารักขาพืช หลักสูตร ติดอาวุธทางปัญญา เพื่อพัฒนานักอารักขาพืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การพัฒนาศักยภาพ ปฏิบัติงานด้านพัสดุ ของกรมส่งเสริมการเกษตร เตรียมข้อมูลการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่อ้อย ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว
ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก ของสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ดังนี้ เข้าร่วมการอบรมกิจกรรมคลินิกไอทีครั้งที่ สี่ จากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผ่านระบบ Zoom Meeting รับมอบวัสดุอุปกรณ์ จากเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เพื่อสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ณ สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืช ตำบลทับพริก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทับพริก รับมอบปุ๋ยคอกมูลวัว จากหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ หนึ่ง เพื่อนำไปให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในอำเภออรัญประเทศ ใช้ในการทำปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว จัดอบรมพนักงานแจงนับ และผู้ประสานงานตำบล ตามโครงการสำมะโนการเกษตร พศ สองห้าหกหก เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลโครงการสำมะโนการเกษตรในอำเภออรัญประเทศ ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานอำเภอตาพระยา ในกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรผู้นำครั้งที่ สาม ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลหนองสัง อำเภออรัญประเทศ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ พร้อมด้วยประธานแปลงใหญ่อ้อยบ้านไผ่ล้อม ตำบลผ่านศึก และคณะทำงาน เข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานแปลงใหญ่ ในการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นประจำปี สองห้าหกหก ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ธุรการสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านระบบ Zoom Meeting เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ร่วมกับกรมการข้าว ลงพื้นที่ส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวกขสิบห้า ให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว สองห้าหกหก ณ จุดส่งมอบข้าวในพื้นที่อำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ หลักสูตรการอบรมเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย ณ โรงแรมไมด้างามวงศ์วาน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคมของสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาภายใต้การนำของนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยานางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาภายใต้ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบ ที แอนด์ วี System เพื่อวางแผนดำเนินงานและมอบหมายติดตามโครงการต่างๆณห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยามอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาเข้าร่วมอบรมโครงการสำมะโนเกษตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับผู้ประสานงานในพื้นที่โดยมีนางอัญชลีสุวจิตธานนท์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนายพินิจกัลยามณีกรรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นประธานเปิดการอบรมในรูปแบบ Zoom Online Meeting ณ สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาและสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วดำเนินการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานพนักงานแจงนับในการจัดเก็บข้อมูลโครงการสำมะโนเกษตรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเกษตรกรที่เป็นผู้ถือครองพื้นที่ทำการเกษตรซึ่งจะได้ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอตาพระยาให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนและสามารถดำเนินงานในการเก็บข้อมูลได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดณหอประชุมที่ว่าการอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วนำโดยนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางโรงเรียนเกษตรกรด้านการบริหารจัดการศัตรูข้าวครั้งที่หนึ่งภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวตาพระยาสามัคคีหมู่ที่หนึ่งตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาและสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วนำโดยนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้วมอบวัสดุอุปกรณ์ในการพัฒนากลุ่มภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรกิจกรรมด้านศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและการพัฒนาศูนย์เครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่อำเภอตาพระยาโดยมีนายนริศรสมบัติประธานศูนย์เครือข่ายการจัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตาพระยาเป็นตัวแทนในการรับมอบนางอรชัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การระบาดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในพื้นที่ข้าวหอมปทุมหนึ่งในพื้นที่บ้านสองพี่น้องหมู่ห้าตำบลโกคานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนายยุทธนาวิชาเงินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรร่วมด้วยเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่ตรวจแปลงยางพาราตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรสวนยางระยะที่สี่ในพื้นที่อำเภอตาพระยานายยุทธนาวิชาเงินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วส่งมอบปัจจัยการผลิตภายใต้โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตไผ่และหวายเพื่อความยั่งยืนกิจกรรมการจัดแปลงเรียนรู้เพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่เป้าหมายของโครงการดังกล่าวภายในแปลงของนายสถานวิ่งมานบ้านโคกทหารหมู่ที่ห้าตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร เกษตรอำเภอวัฒนานคร ร่วมออกหน่วยให้บริการประชาชน โครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยได้มอบต้นกล้าผักให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน และร่วมกิจกรรมจิตอาสา พร้อมให้คำแนะนำด้านการเกษตร เกษตรอำเภอวัฒนานครลงพื้นที่ร่วมส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ขับเคลื่อนการปลูกพืชผักในโรงเรือน ตามโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ขับเคลื่อนการดำเนินงานตลาดเกษตรกรอำเภอวัฒนานคร ขับเคลื่อนโครงการสัมมโนการเกษตร โดยจัดอบรมพนักงานแจงนับเพื่อลงพื้นที่เก็บข้อมูลสัมมโนการเกษตรในพื้นที่ ร่วมการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดสระแก้ว ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในหมู่บ้านเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในชุมชน ติดตามสถานการณ์การผลิตไม้ผลเพื่อเตรียมความพร้อมในการเก็บเกี่ยวผลผลิตและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และเกษตรกรผู้นำศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น ศึกษาดูงานโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร จัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกษตรผู้นำ ครั้งที่ สาม การศึกษาดูงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม และประเด็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี กิจกรรมการขยายพืชพันธุ์ดี การผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากใบไม้ การผลิตจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย การผลิตปุ๋ยน้ำยูเรียด้วยตัวเอง การเผาถ่าน และการผลิตน้ำส้มควันไม้ เพื่อต่อยอดและใช้ประโยชน์ในกิจกรรมทางการเกษตร ณ ที่ทำการคนรักป่าบ้านหนองสมบูรณ์ หมู่ สิบสอง ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด โดยการนำของนายวสันต์พรหมแพง เกษตรอำเภอคลองหาด วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง ได้กำหนดจัดโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีที่ สาม เพื่อจัดทำเวทีชุมชนสำหรับทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงกลยุทธ์กลุ่มเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม ในวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปรับปรุงคุณภาพชมพู่ทับทิมจันทร์เพื่อการส่งออกบ้านไกลนคร หมู่ที่ สอง ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว จัดอบรมพนักงานแจงนับ โครงการสัมมโนการเกษตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลโครงการสัมมโนการเกษตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ลงพื้นที่สำรวจพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับคณะครูและผู้ปกครอง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการบินไทย ปลูกผักในโรงเรือน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการบินไทย หมู่ที่ เก้า ตำบลไซเดี่ยว อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่นักเรียนต่อไป วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยสมาชิกแปลงใหญ่ชมพู่คลองหาด ตำบลซับมะกรูด ร่วมประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ แปลงใหญ่ชมพู่คลองหาด หมู่ที่สอง ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ลงพื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรค และแมลงในแปลงมันสำปะหลังโรงงาน ในพื้นที่หมู่ห้า ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ดำเนินการจัดชั้นคุณภาพแปลงใหญ่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สรุปข่าวเด่น ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ วันที่ สิบหก พฤษภาคม นายปฐมชัย ขชสุด เกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ กล่าวเปิดการอบรมและศึกษาดูงานให้กับเกษตรกร ในกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรผู้นำครั้งที่ สาม ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย สวนรักเพื่อน ตำบลหนองว่า วันที่ สิบแปด พฤษภาคม มอบหมายให้นายกิติพงศ์ฤทธิ์มาก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร นายเทพมุ่งแก้วกลาง ประธานแปลงใหญ่มะม่วงบ้านคลองมิตรสัมพันธ์ และนายสมพงษ์เกื้อกูล รองประธาน ร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานแปลงใหญ่มะม่วงบ้านคลองมิตรสัมพันธ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ ในการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นายปฐมชัย ขชสุด เกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ ร่วมพิธีเปิดงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ โดยมีนายสมใจพุทธเสนา นายอำเภอเขาฉกรรจ์ เป็นประธานในพิธีณบ้านซับมะนาว หมู่ที่เจ็ด ตำบลหนองว่า และวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม นายปฐมชัย คชสุด เกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ และนายกิติพงศ์ฤทธิ์มาก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับสำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยบ้านภูเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงณ ที่ทำการกลุ่ม หมู่ที่ ห้า ตำบลพระเพลิง
ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอครั้งที่สาม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง ชั้นสอง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่สาม ในครั้งนี้มีกิจกรรมการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา โดยกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวพันธุ์ดี ตำบลหนองแวง ณ ศาลาวัดหนองแวง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง เข้าร่วมอบรมโครงการสัมมโนการเกษตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว ดำเนินการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานและพนักงานแจงนับ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลโครงการสัมมโนการเกษตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ส่งมอบปัจจัยการผลิตภายใต้โครงการ ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่และหวายเพื่อความยั่งยืน กิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ณ บ้านหนองเม็ก หมู่ที่สอง ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จัดอบรมโครงการ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร สภก.กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร กิจกรรมย่อยการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ และศึกษาดูงานครั้งที่สาม ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตไม้ผลเพื่อส่งออกและแปรรูปบ้านคลองชน หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังทอง เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว จัดอบรมการจัดเก็บข้อมูลสำมะโนการเกษตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับอาสาสมัครเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับเจ้าหน้าที่อารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ส่งมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตไผ่และหวายเพื่อความยั่งยืน กิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตไผ่ เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่สำหรับสมาชิกกลุ่ม และเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียง ณ แปลงเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่ หมู่สี่ ตำบลวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมต้อนรับนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ในการลงพื้นที่เยี่ยมเยียน สวนมะม่วงกอนุกูล พร้อมทั้งร่วมเก็บผลผลิตมะม่วง ในช่วงใกล้ปิดฤดูการผลิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนกอนุกูล ตำบลวังใหม่ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มแปลงใหญ่ในอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมพูดคุยการจัดชั้นคุณภาพแปลงใหญ่ ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประเมินผลเบื้องต้นในการดำเนินการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ แต่ละแปลงและแนวทางการพัฒนา การปรับปรุงการดำเนินงานของแปลงใหญ่ ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่อำเภอวังสมบูรณ์